เบิ่งครับพี่น้อง แลงมื้อนี้ มาเบิ่งไข่ครับ เก็บไข่ครับ เก็บไข่ สิได้จักฟอง โอ้ย ให้อาหารกับเกลี้ยงแซะเลยพี่น้อง งอกงอกงอก ตอนเย็นครับ มาดูไข่ครับ ว่าจะไข่กี่ฟองพวกเรา ไข่เหี่ยมานึกมาเนิดดิพี่น้อง เหี่ยใส่ล้อดินหมู่นี่พวกเรา โอ้ย หนึ่ง ยังบ่ออกฮังอยู่หั่น ไข่คำแท้ เอาฮังนี่ก่อน ฮังนี่ออกแล้ว รังนี้กี่ฟอง สอง เอ้ย สามแล้ว ห้า เจ็ด เก้า 11 12 เบิ่งกันนะ 12 แล้ว มี 12 แล้ว นี่สามก็เป็น 15 ครับพี่น้อง 15 อีกรังหนึ่ง ขยับก่อน 15 แล้ว 15 แล้วพี่น้อง 17 ป๊อด หน่วยนี่ไหมยะ ป๊อด หน่วยใหญ่แท้หน่วยนี่ ป๊อดโธ่ ใหญ่กว่าหมู่ 18 20 22 ครับ 22 ครับพี่น้อง โอ้ หน่วยนี่ไม่หน่วยใหญ่แท้ยะ หน่วยใหญ่กว่าหมู่ไหม ป๊อดโธ่ วันนี้ได้ 22 ฟอง เดี๋ยวจะปล่อยให้ไปวิ่งเล่น ไปวิ่งออกกำลังกายสักหน่อย เดี๋ยวค่อยกินอาหารนะ พวกเอง งิกงิกงิก เดี๋ยวสิให้มันออกไปแล่นเล่นครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปผสมอาหารให้น้องไก่กินก่อนนะครับ มาตัดเอาหญ้าหวานครับ มาเกี่ยวหญ้าหวานปลูกไว้นี่ เกี่ยวไปลองไว้ให้ไก่กิน ไว้สับให้ไก่กินลองเบิ่งครับ มันได้งามบ่ครับ มันก็คาศอก ปลูกไว้นำคันแทครับพี่น้อง หญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสรเอล เดี๋ยวจะเกี่ยวไปลองสับให้ไก่ครับพี่น้อง พูดครับ นำคันแท ปลูกไว้นำคันแท เขาก็เขียวพี่น้อง เขางามละ พูดละ นี่ครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ ปลูกไว้นี่ นำคันแทนานี่ ตัดไปไก่ลองเบิ่งครับ สิกินบ่ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ได้สับหญ้าพี่น้อง สับหญ้าหวานอิสรเอลครับ เอามาแล้วครับพี่น้อง หญ้าหวานอิสรเอลผสมกับนี่ครับ แหนแดง สิผสมให้ไก่ครับ นี่ก็คือหญ้าหวานอิสรเอลครับพี่น้อง อันนี้เขาว่าวิตามินสูงครับนี่ หญ้าหวานนี่ ตัดมาส่ำนี่ก่อนครับ ก็ผสมกับอันนี้ ครับ จะเริ่มสับแล้วพี่น้อง สับหญ้าหวานอิสรเอลผสมกับแหนแดงไก่ครับ อ่อนๆครับ ปลูกกำลังงามครับพี่น้อง หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสรเอล ต้องสับให้ไก่ เพราะว่ามันกินดีเหมือนกันครับ บ่มีเครื่องสับ เอาใส่มีดซะก่อนครับพี่น้อง ครับ ใส่ถาดไปเลยครับพี่น้อง กำลังกินครับ ถาดไว้นี่ ใส่ถาดนี้นำครับนี่ เผื่อไว้ ใส่ไว้หมดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสิกินเด้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเอิ้นมาก่อน มาแล้ว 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 มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ครับพี่น้อง กินดีเลยพี่น้อง กำลังกินอยู่ครับ หญ้าหวานผสมแหนแดง ก็อาหารเม็ด นี่นะครับ มื้อเย็นวันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ